ใช่นานๆทีเราจะได้เอามาเนาะใช่เราพามิตังไปเล่นกันเถอะโอเคิตตังนั่งรถไส่ปที่ไหนอยมิตังจะนั่งเนี่ยนั่งได้ลองดูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยววางแป๊บนึงนะเดี๋ยววาแป๊บนึงเออเดี๋ยวคุยเดี๋ยคุยเออนางรู้ละหมาน่ารักดีอ่ะ น่าจะได้หลายตังค์เออขายหมาแล้วเงินเลี้ยงเพื่อนบัา,าบ้าเรานี่มันฉลาดจริงๆเลยเอาอง่ะคือที่จะเอาให้หนัำใจ<ม>น้องๆมาแล้วครับพี่อบคุ้มได้ปะ่าโอเฮ้ยได้ไงอ่ะไม่ได้นะช่วงนี้เชื้อโรคระบาดอยู่โอ้ไม่เป็นไรหรอก วัคซีนก็ฉีดแล้วที่บ้านเลี้ยงหมาเป็นสิบตัวเห็นน่ารักดีแต่อยากอุม้มเฉยๆพี่ใหม่จะเอาอยัางไงคะบ้านพี่เขาเลี้ยงหมาตั้งสิบตัวแนะ่เออนะก็ลองอุ้มไม่เป็นไรหรอกนิดเดียวนิดเดียวงั้นหนูให้อุ้มก็ได้คะ่ะนี่จังค์ครั<อ>บ,<อ>บพี่ใหม่อย่าหนูไปเล่นก่อนนะไปละน้องรถบกวน เุ้ยท่าทางท่าจะรักหมาจริงๆด้วยลงอ,อกเจอคนรักหมาเหมือนเราเลยเออเกลี่เกลี่ลยแต่แกแล้วงงวันนี้ดิตุ่มยัรอฉันอยู่เกลี่เดี๋ยวพี่ไปเข้าห้องนะ้ำแป๊บหนึ่งนะโอเคได้เลยเลนสนิทจังเลยมิตาอยู่กับพี่จนเราไปก่อนนะเดี๋ยวพี่พเล่น เอาแล้วพี่มาเข้องน้ำจังหวะนีดแหละไอ้หนูพ้อมเป็นมันนี่ให้ฉันยงังหืมร้อะไรใช่ไหมทมแล้วก็ไปสิอปเลยล่ะ เนไม่เป็นไรแล้วค่ะพี่แล้วคนเมื่อกี้เขาคือใครอ่ะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวหน้าบุบบ้าของเรามีกล้องวงจรปิดเดี๋ยวเราไปย้อนดูก็ได้ใช่แล้วข้างหลังคงไม่มีทางออกเดี๋ยวน่าจะดักร้อเขาตรงนี้แหละใช่เดี๋ยวไปหาที่แอบกันดีกว่าป่ะเฮ้ยดีนะเกลลี่ที่เรายังเอามีตังกลับมาได้ใช่ค่ะพี่หมายต่อไปหนูจะไม่ให้ใครอุ้มแล้วโอเคดีมากเราไม่เอามีตังออกมาละันตรายมากได้ได้ได้อยู่ตางนี้